สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผมแพงเสนานาม คนเก็บเหรียญนะครับ จะขอพาท่านมาดูเหรียญ10 บาทของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพล อดุลยเดช ในรัชกาลที่ 9 ของเรานี่แหละครับท่าน สำหรับเหรียญ10 บาทปีพ.ศ.นี้นะครับท่าน สวยงามกันนะครับนี่ได้มาเมื่ออาทิตย์หนึ่งแล้วครับท่านสำหรับเหรียญนี้นะครับ เคยรีวิวไปหลายครั้งแล้วครับท่านแต่ไม่ใช่เหรียญนี้นะครับท่านรีวิวไปหลายรอบหลายคราแล้วครับสำหรับปีพ.ศ.นี้แต่ก็ยังมีคนสอบถามเข้ามามากเหมือนกันครับว่า จำนวนการผลิตอยู่ที่เท่าไหร่และเหรียญที่ผ่านการใช้นั้นตกอยู่ที่เหรียญละประมาณเท่าไหร่ครับที่คอมเมนต์เข้ามานะครับถามสอบถามผมครับท่าน ผมจะบอกพี่ๆเพื่อนน้องๆทุกท่านวันนี้แหละครับว่าปีพ.ศ.นี้ จำนวนการผลิตนี้น้อยมากครับท่านแต่เสียอย่างเดียวคือไม่ได้ติดอยู่1 ใน 10อันดับที่หายากครับเกือบติดครับ เกือบจะติดอยู่ลำมาล่อแล้วถ้า15อันดับติดแน่นอนครับท่าน เพราะจำนวนการผลิตนี้น้อยมากครับสำหรับปีพ.ศ.นี้ครับท่าน ไม่ได้ติดอยู่1 ใน 10อันดับที่หายากนะครับแต่ถ้าจัดอันดับที่1ถึงอันดับที่15แล้วก็ ติดแน่นอนครับท่าน เป็นเหรียญที่สมบูรณ์แบบนะครับเนี่ยเหรียญนี้ครับ ไม่ใช่เหรียญนี้นะครับที่ผม เคยรีวิวไปแล้ว ผมมีอยู่ในมืออยู่ตอนนี้ประมาณเกือบ20เหรียญแล้วครับท่านหามา7 ปีครับ7 ปีกว่าๆ8 ปีนี้แล้วครับท่าน8 ปีนี้นะครับท่าน ที่เข้าวงการมาครับเมื่อก่อนไม่คิดจะจริงจังครับถ้าจริงจังแต่เมื่อก่อนนี้ผมไปแลกในกองกษาปณ์คงได้เหรียญ UNC มาแล้วครับ แต่ตอนนี้เพิ่งมาเก็บทีหลังนี่มันหมดยุคหมดสมัยไปเรียบร้อยแล้วครับท่าน หมดยุคขององค์ของร9ไปของเราไปเรียบร้อยแล้วครับท่านมันก็เลยจบข่าวเลยครับไม่มีที่จะให้หาเก็บแล้วครับท่าน มันต้องใช้ในระบบหมุนเวียนนี่นะครับถึงจะได้เจอครับ พูดไปเรื่อยๆเนาะผมเนาะ เรามาดูลักษณะของเหรียญแบบด้วยกันนะครับท่าน เป็นลักษณะเหรียญแบบสองสีนะครับท่าน คิวเปอร์นิเกิลอยู่ด้านนอกครับส่วนด้านในสีทองล้วนๆนะครับเนี่ย สวยงามเหมือนกันนะครับสำหรับบรมรูปพงท่านดูสิครับเข้ามาดูใกล้ๆไปเรื่อยๆครับ สุดยอดของเหรียญจริงๆนะครับแบบนี้ครับไม่ธรรมดาเลยนะครับเนี่ย มาดูขอบเฟืองเป็นไงบ้างครับเนี่ยเหรียญนี้ครับขอบเฟืองโอ้โหครับขอบเฟืองสลับเรียบเหรียญนี้ครับรู้สึกว่าจะคมชัดแจ๋วมากครับท่านไม่มีการสึกหรออะไรเลยครับดูใกล้ก็ได้ครับ ดูไกลมันไม่ค่อยชัดนี่ครับ รอยบุบรอยบี้ก็เห็นครับแต่ไม่มากมายอะไรเลยนะครับเนี่ยสุดยอดของเหรียญจริงนะครับสำหรับปีพ.ศ.นี้ หายากพอสมควรนะครับเนี่ย มาดูด้านหลังครับเป็นปีพ.ศ.อะไรเอ่ย นี่ครับ ประเทศไทยครับอักษรเบรลทำขึ้นมาเพื่อผู้พิการทางสายตานะครับนี่สำหรับอักษรเบรลครับพ.ศ.
2536ครับท่านนี่ครับไม่ได้ติดอยู่ใน10อันดับที่หายากนะครับ ส่วนตรงกลางคือพระปรางวัดอรุณราชวรารามนะครับเนี่ยต่ำลงมานิดคือแม่น้ำเจ้าพระยาและล่างสุดคือ10 บาทไทยแล้วก็10 บาท อาราบิกนะครับ สำหรับ เจดีครับเห็นไหมรอยนูนนี่ลบไปแล้วครับท่านเหรียญนี้จะไม่สมบูรณ์ซะแล้วนะครับงานนี้ กลายเป็นเหรียญตลกไปแล้วครับเห็นไหม ไม่เห็นมีรอยนูนแล้วครับถูกขูดขีดไปหมดแล้วเนี่ยน้ำหนักจะถึง 7.5 กรัมหรือเปล่าเนี่ยคงใส่จะไม่ซะแล้วนะครับเนี่ย แต่ยังไงก็เก็บครับเพราะว่าผลิตน้อยมากครับท่านเมื่อ ได้มาเมื่ออาทิตย์หนึ่งแล้วนะครับจนถึงวันนี้นะครับท่าน สำหรับปีพ.ศ. 2536 นี้นะครับท่านความกว้างของเหรียญอยู่ที่ 26 มิลลิเมตรน้ำหนัก 8.5 กรัมนะครับท่าน จำนวนการผลิตนะครับอยู่ที่ 10,556,000 เหรียญนะครับท่าน 10,556,000 เหรียญนะครับท่าน สำหรับปีพ.ศ. 2536 นี้นะครับท่าน ในระดับ UC นะครับตกอยู่ที่เหรียญละ300 บาทไปแล้วครับท่านสำหรับปี 2536 นี้นะครับ ส่วนเหรียญที่ผ่านการใช้เลยครับไม่เท่าไหร่ครับท่านตกอยู่ที่เหรียญละ120 ถึง 150 บาทครับแค่นั้นเองครับท่าน ไม่สิถึง120 ถึง 140 บาทเท่านั้นเองครับท่านเห็นเลข4เป็นเลข5เฉยเลยตาถั่วเลยไหมเนี่ยผมเนี่ย